สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 12 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 ค่ะกับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดภาพพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะจากคุณแม่โคราชนะคะพี่น้องคะมื้อนี้คุณแม่โคราชได้ไปติดตามแนวทางตัวเลขมาฝากนะคะพี่น้องคะในคลิปนี้มีแนวทาง2แนวทางนะคะ เป็นแนวทางของพ่อตู้แล้วก็ของทิดมั่นนะคะพี่น้องคะซึ่งแนวทาง2แนวทางเนี่ยตัวเลขเพิ่นกับเขาดีมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับ2แนวทางนี้นะคะแต่ว่าบัดนี้นะคะ กะ ได้ตามแน่บ่ได้ตามแน่เพราะว่าแนวทางของคุณแม่ หลายเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามบ่ทันนะคะ ก็เลยบางเทื่อก็ได้ตามบางเทื่อก็บ่ได้ตามแต่ว่ามื้อนี้ค่ะคุณแม่โคราชไปติดตามให้นะคะพี่น้องคะสำหรับแนวทางทั้งสองแนวทางทั้งสองอาจารย์มื้อนี้นะคะพี่น้องคะ เอาตัวเลขของ ทั้งสองแนวทางสองอาจารย์มื้อนี้นะคะตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้ก็มาถามข่าวเหมือนเดิมคุณแม่คะมีของใครมาฝากในคลิปนี้คะแม่คะ
ก็มีของพ่อตู้อะลูก
ได้ค่ะคุณแม่ เอาหนูพร้อมจดแล้วนะค่ะ
ของพ่อตู้ อ่า
จ้า
ของพ่อตู้ก็ ไอ้เลขสามตัวสองหางก็เลขเหมือนกันนี่แหละ906 609กลับมาให้เลย
ค่ะ ค่ะ ก็ 906 609
<laughs> กลับมาให้เลยไม่ต้องโต๊ดหรอกมั้งสงสัยเลย
ค่ะ
เรื่องไงก็ไม่รู้ แล้วก็ไอ้เน้นไปไอ้ที่609
ค่ะ
แล้วก็สองตัวมันก็03
03ค่ะ
04
04ค่ะ
05
05ค่ะ
06
06ค่ะ
09
09ค่ะ
เน้น09
เน้น09ค่ะ
ลอง06กับ04
06กับ04ค่ะ
วิ่งศูนย์ตัวเดียวบน
วิ่ง0บนค่ะ
จ้ะ แล้วทีนี้ล่าง
ค่ะ
วิ่ง5
ล่างวิ่ง5ค่ะ
59
59ค่ะ
51
51ค่ะ
53
53ค่ะ
54
54ค่ะ
56
56ค่ะ
เน้น51
ค่ะ
ลอง59กับ56
ลอง59กับ56ค่ะ
มีแค่นี้นะของพ่อตู้
อืมค่ะแม่
พ่อตู้ก็ตามเขาก็เข้าอยู่
ค่ะ
แล้วก็อยู่ได้ทั้งทุกวันนี่แหละ
อืมจ้ะ
จ้ะ และอันนี้ก็ เหลือของทิดมั่น ต่อกันไปเลยไหมหรือไง
ของทิดมั่น
จ้ะ
จ้ะ มันก็ไม่ยาวนะไม่เอาเลยเนาะเอาต่อกันไปเลยค่ะ
จ้ะ เอาไปเลย
จ้ะ
แต่แยกเอาแยกให้เขา
จ้ะได้ค่ะ
ของทิดมั่นนั่นก็ มี693
693ค่ะ
093
093ค่ะ
วิ่ง 9เด้อ
วิ่ง9ค่ะ
วิ่งบน9
ค่ะ
2ตัว93 94
93 94ค่ะ
95 96
95 96ค่ะ
99
99ค่ะ
เน้นไปที่93
ค่ะ
จ้ะแล้วก็เลขล่างวิ่ง3
ล่างวิ่ง3ค่ะ
39 31
39 31ค่ะ
33 34 36
33 34 36ค่ะ
เน้น39รอง34กับ33
รอง34กับ33ค่ะ
จะมีแค่นี้แหละ
อืมจ้ะ
แต่ถ้าพรุ่งนี้มีอะไรก็เดี๋ยวจะ ลองจะโทรไปกันแล้วกัน
ได้ค่ะคุณแม่
ถ้ามีอะไรที่ย้ำๆใหม่ๆมา
ค่ะคุณแม่
จ้ะ
อืมจ้ะ เอาสองอาจารย์เนาะ สำหรับ
จ้ะ
คลิปนี้
ใช่ของอาจารย์
จ้ะ จ้ะได้แม่เอาหนูทวนตัวเลขเลยเนาะแม่
จ้ะ
ของพ่อตู้นี้พ่อตู้แก วิ่งศูนย์บน ตัวเลขก็จะมี906 609นะคะพ่อตู้แกก็จะเน้นไปที่609นะคะแม่คะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะแล้วก็ สองตัวบนค่ะ03 04 05 06 09นะคะ
จ้ะ
พ่อตู้เน้น09แล้วก็ตัวรองก็จะเป็น04กับ06ค่ะ
จ้ะ
ชุดล่างวิ่ง5ค่ะ
จ้ะ
ตัวเลขก็จะมี59 51 53 54 56เน้น51ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ตัวรองก็จะเป็น59กับ56นะคะ
จ้ะ
แล้วก็ของทิดมั่นค่ะทิดมั่น ทิดมั่นเนี่ยบนวิ่ง9ตัวเลขก็จะมี6 9 3 0 9 3นะคะ
จ้ะ
ทีนี้2ตัวบนก็จะมี93 94 95 96 99เน้น93ค่ะสำหรับชุดบน
จ้ะ
ทีนี้ล่างวิ่ง3นะคะ ตัวเลขก็จะมี39
จ้ะ
31 33 34 36เน้น39ตัวรองก็จะมี33แล้วก็34นะคะแม่คะ
จ้ะจ้ะ
จะได้ค่ะเขาก็เข้าเรื่อยๆเนาะสองอาจารย์นี้
จ้ะ นั่นแหละก็เข้าเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนี่ย ลองดูจับจุดดูเดี๋ยวก็รู้หรอก
จ้าแม่
ถ้าเราไปใหม่เรื่อยมันก็ไม่รู้จุดไม่ถูกสักที
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะแม่
เราต้อง ดูไป
จ้า
เขาก็ยังได้กันเขาก็ยังถูกกันเท่าทุกวันนี้เลย
จ้า
แค่ผิดบ้าง มันก็เป็นแนวทางอ่ะไม่มีใครถูกทุกงวดหรอก
จ้า
พอถูกมาพอผิดปุ๊บก็เลิกหนีเขาแล้วก็ทีนี้เขาก็เข้าอีกอย่างเงี้ย
จ้า
เขาก็มีแนวชอบคำนวณอะไรเนี่ยเขาก็มาทางนี้เขาก็ หาลู่หาทางของเขาไปจนได้เนี่ย
จ้าแม่
ไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะหา
ใช่อยู่แม่ ค่ะ
เขาก็ถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรกันก็มี
จ้า
เยอะแยะบางทีมัน ออกล่างเขาไปซื้อลอตเตอรี่เขาก็ถูกเลขท้ายสองตัว แต่เดี๋ยวนี้เขาโดยมากเขาซื้อลอตเตอรี่ทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันเป็นเลขชุดไง
อืม จ้าแม่
บางทีถูกรางวัลใหญ่
ค่ะ
บางที อาจารย์ให้นะ FC บางคนที่ไอ้พวกที่เขาซื้อของแกน่ะ
ค่ะ
บางทีไม่ได้เข้าอะไรเลยแต่ไปได้รางวัล
ค่ะ
เอาเลขท้ายมันไปซื้อเลขตามเนี่ยไปซื้อก็ได้รางวัลที่4ที่5ก็ยังเคยมี
อืม
เลขท้ายสองตัวก็มีไอ้เป็นเลขหน้าก็มี เขาจัดว่าเลขเขาเข้าแต่มันไม่ได้เข้าเลย เขาไปซื้อลอตเตอรี่อ่ะก็เอาเลขท้ายเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ไง
ค่ะ จ้าแม่
นั่นแหละมันก็ถูกของเขากันที่ฟังข่าวมานะ
จ้า
ที่แม่ฟังมาน่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม จ้าแม่
แต่ช่วง ใกล้หวยออกเนี่ย เขาช่วงนี้เขาเหมือนเขาให้หวยกันไปหมดแล้วน่ะเหมือนกับว่า
เขาจะหยุดแล้วเนาะสงกรานต์
ไม่มี ไม่มีโค้งสุดท้ายอะไรนะมีแต่เอาเวลาไป อยู่กับครอบครัวลูกหลานหรืออะไรอย่างเงี้ย
จ้า
มันเป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวนี้
ค่ะแม่
เพราะว่าเขาให้มาแล้วต้นๆน่ะ
ค่ะ
นอกจากบางคนที่เรายังไม่ไปหาแต่บางทีเขาก็ไม่เจอเขาเนาะเขาก็ไม่อยู่กัน
จ้าแม่
คนก็ไปหาทำบุญทำทานไปทั่ว
ค่ะ <laughs> มันก็ช่วงเทศกาลพอดีเนาะแม่เนาะ
<laughs> ใช่นั่นแหละ
จ้า ค่ะ
ก็ลองดู
ได้ค่ะแม่
เป็นแนวทาง
ค่ะ
มันเคยหาก็หาลองดูลูก
จ้าแม่
หาไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีเองหรอก
ค่ะ
อืม
จ้ะเอาขอบคุณคุณแม่
ถ้า
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราเน็ตปิดคลิปเรียกว่าปิดคลิปแล้วก็จะได้คุยอันอื่น
เอาขอบคุณ จ้ะจ้ะแม่เอาขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
จ้ะคุณแม่โชคดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลข จากคุณแม่โคราชค่ะพี่น้องในคลิปนี้ก็สิมีแนวทาง2แนวทางค่ะที่คุณแม่โคราชเราติดตามให้นะคะมีแนวทางของพ่อตู้แล้วก็แนวทางของทิดมั่นนะคะพี่น้องคะแนวทางของพ่อตู้นะคะบนวิ่ง0นะคะตัวเลข906 609 03 04 05 06 09นะคะพี่น้องคะชุดบนพ่อตู้เราเน้นอยู่ที่609 2ตัวก็สิเป็น09ส่วน04กับ06นี่เป็นตัวรองนะคะพี่น้องคะบัดนี้ค่ะล่างค่ะล่างวิ่ง5นะคะตัวเลขมี59 51 53 54 56ล่างพอตู้เราเน้น51นะคะส่วนตัวรอง59กับ56นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแคปหน้าจอด้วยนะคะ แนวทางต่อมานะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของทิดมั่นนะคะทิดมั่นเนี่ยเราก็ เลขเรากับเขาดีนะคะของพ่อตู้กับเขาดีคือกันนะคะพี่น้องคะเลขของทิดมั่นนะคะ กสิมีชุดบนนะคะบนวิ่ง9ค่ะบนวิ่ง9ตัวเลข693 093 93 94 95 96 99นะคะชุดบนนี้ทิดมั่นเราเน้น93นะคะบันนี้ล่างค่ะล่างวิ่ง3นะคะตัวเลขก็จะมี3 9 3 1 3 3 3 4 3 6ล่าง เน้น39นะคะพี่น้องคะตัวรองนี่33กับ34นะคะพี่น้องแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยค่ะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชนะคะ ที่ได้ไปติดตามแนวทางให้นะคะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณท่านเจ้าของข้อมูลมื้อนี้นะคะที่ได้ให้แนวทางมาคือขอบบุญขอบคุณทิดมั่นนะคะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณพ่อตู้พร้อมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดได้คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ